ฮัลโหล Good morning นะคะทุกคน วันนี้นะคะ เตยก็จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าในหนึ่งวันที่เตยไปฝึกสอนที่โรงเรียนเขื่องในพิทยาคารเนี่ย เป็นยังไงแล้วก็ทำอะไรบ้าง แต่ว่าช่วงนี้นะคะยังเป็นการสอนแบบออนไลน์อยู่ก็คือจะยังไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ดูกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ไปกัน <laughs> ตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนอีกสองคนนะคะ ก็คือเกอร์กับตองนะคะ แต่ว่านัดเพื่อนเจ็ดโมงสิบตอนนี้เจ็ดโมงสิบสามแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Morning นะครับวันนี้เช้าวันศุกร์นะ
เฮ้ยคุณตอง อ่าวันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขึงในนะคะ
Go go
ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็แบบยังเงียบเหงามาก เพราะว่ายังเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ พาทุกคนไปลงชื่อก่อนนะคะ ถ้ามาถึงก็ต้องลงชื่อ
ลงเสร็จยังคะ ค่ะ ลงชื่อตรงไหนคะ สวัสดีค่ะ
นี่คือสัมภาระ Welcome to Foreign Language Department.
โอ้ย
Morning.
ไก่อาจจะไม่ได้แกง
หมูปิ้งนะคะ
เออ
ไก่ไก่ก็คือไม่ได้แกงดิบนะ
มาครับกินข้าว
เราได้มะกรูดมานะคะครูพี่เลี้ยงเตยเอามาให้ เราจะแบ่งให้ตองด้วยนะคะ
ก็เราจะไปทำแกงเทโพค่ะทุกคน
ได้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้มีสอนแค่คาบเดียวเนาะ ลิสต์ของเรานะคะ ที่เราจะทำวันนี้เนาะ ได้ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำชีทให้นักเรียนเสร็จแล้ว ประมาณ สิบโมงสิบนาทีเตยก็จะไปสอนในคาบสามนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้สอนอะไรมาก เพราะว่าวันนี้จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทของบทที่หนึ่งเนาะ เพราะว่าเรียนกันมาหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมง สิบโมงสี่นาทีนะคะ ก็ อีกหกเจ็ดนาทีก็จะถึงเวลาสอนแล้ว ตอนนี้ก็ มาอยู่ในห้องเรียนที่ไม่มีนักเรียน คือถ้าจะทำการสอนนะคะ เราก็ต้องออกมาทำการสอนข้างนอก เพราะว่าถ้าสอนข้างในเสียงมันอาจจะไปรบกวนคุณครูที่อยู่ในนั้น หรือว่ารบกวนเพื่อนเราด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าตอนนักเรียนมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ติ๊งติ๊ง ตอนนี้ก็ จบคาบแล้วนะคะของ คาบสามมสามทับสองก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทที่หนึ่ง แล้วก็ได้คะแนนนักเรียนมาแล้วค่ะ คะแนนก็จะขึ้นอยู่ในนี้ ก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในห้องพักครู แล้วก็ ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน <laughs> ไปดูกันนะคะ ถึงนาบัวแล้วนะคะ
ถึงนามาแล้วใช่ไหมครับอ่าส่งต่อ กล้องไปให้คุณเตยนะครับแล้ว
ได้อาหารแล้วนะคะ เมนูวันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้น่ากินมาก เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนาบัวนะคะ ว่าเป็นยังไง <laughs> เริ่มมีน้ำแล้วเพราะฝนตก อุ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงปลาด้วยนะทุกคน ว้าว นี้เป็นจุดสิ้นสุดเราก็จะไปนั่งเล่นกันตรงนั้น นั่นไงคุณโต <laughs> น้ำอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปโรงเรียนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราออกมากินข้าวแล้วก็กินจุกกัน ไปเจอกัน ตอนนี้เรามาแวะเซเว่นนะคะ โอ้คุณก็ หาของกินสักหน่อย เอาไปกินตอนทำงาน เพราะว่าวันนี้เราหมดคาบสอนแล้ว เรามีสอนคาบเดียว ตรงนี้เป็นตลาด มุมเนี่ย เราได้สลูปปี้มานะคะทุกคน แล้วก็คุณเกอร์ได้ไอติม คนพบ คนแอบหลับหนึ่ง <laughs> เพื่อนบอกว่าพักสายตานะคะ พักสายตานะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำ อ่าแบบฝึกหัดที่จะให้เด็กเรียนในวันพรุ่งนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ PowerPoint ที่จะให้เด็ก ที่จะใช้สอนเด็กในวันพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะจะเป็น PowerPoint ที่เราใช้สอนเด็กเกี่ยวกับเรื่อง looking at the star ก็จะมีเนื้อหาที่เราจะเล่าเรื่องให้เด็กฟังไว้ว่า เป็นการบรรยายค่ะ แล้วก็ จะทำแบบฝึกหัด แต่ว่า ก็จะพยายามไม่ให้การบ้านเด็กก็ให้เด็กทำไปด้วยกันกับเรา ประมาณนี้ค่ะ
The, the it's uh, risky, <laughs> risky for for teacher, for student to.
กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่ง บรรยากาศโรงเรียนก็เงียบแบบ ปกติโรงเรียนก็จะแบบว่า คนเยอะหรือว่าแบบ มีเด็กใช่ไหมคะ ถือข้าวหลาม ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเตยก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนถึงตอนนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย พี่ดีบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย